Sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo.
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เจ้าสาวนั่งตากพัดลมก่อนนะคะ ทดสอบ เช็ค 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 ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช็ค เจ้าบ่าวเรียนเชิญเลยค่ะ เจ้าบ่าวมาทางนี้ก่อนเลยค่ะถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เถ้าแก่ทักทายกันก่อนค่ะ ขบวนมาเลยค่ะคุณป้าค่ะ เชิญเลยค่ะ ป้านำข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวรถแห่เบาเสียงลงก่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอผู้ใหญ่คุยกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้มีขบวนหนึ่งขบวนอยู่หน้าบ้านเราค่ะ เดี๋ยวคุณน้าเรียนทานข้าวด้วยกันนะคะ เรียนเชิญนะคะ ขาหมูอยู่ในบ้านนะคะ กล้วยอ้อยเข้าบ้านได้เลยค่ะ น้ำรออยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำรออยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญเข้าบ้านได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่าทานข้าวด้วยกันนะคะ ขบวนขันหมากนะคะ วันนี้ทุกท่านนะคะ เสียสละเพื่อเจ้าบ่าวเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ เดี๋ยวทีมกั้นประตูเดี๋ยวเตรียมตัวรอนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ขันหมากเข้าบ้านกันก่อนนะคะ วันนี้เป็นไงคะ อากาศเป็นไงบ้างคะ สุดยอดเลยนะคะ เดินมาวันนี้เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยค่ะ เดินอีกสักกิโลยังได้ไหมคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ ไวนะคะ เพราะว่าเรามียาดมหงไทยแล้วนะคะ แม้แต่นักกีฬาโอลิมปิกยังต้องดมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวกล้วยอ้อยนะคะ ผูกเอาไว้ด้านในบ้านเลยนะคะ มีเชือกอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลำเลียงขันหมากสักครู่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณทีมรถแห่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวนะคะ ก็จะได้เริ่มผ่านประตูเงินประตูทองนะคะ
เรื่องปานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องปานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ คุณส้มค่ะ คุณส้มเรียนเชิญที่รถแห่นะคะ คุณส้มเรียนเชิญที่รถแห่นะคะ คุณส้ม เดี๋ยวกล้วยอ้อยเดินเข้าด้านในได้เลยนะคะ ขาหมูนะคะ รับน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแก๊ปเอาน้ำให้คนถือขาหมูด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ กล้วยอ้อยเรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวรับน้ำด้านหน้าบ้านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ วางขันหมากแล้ว เดี๋ยวพักผ่อนกันสักครู่ดื่มน้ำดื่มท่าให้เย็นอกเย็นใจนะคะ วันนี้รถแห่แตรวงนะคะ ทีมงานสทนะคะ
ที่สุด น่ารักที่สุด ดีที่สุด มาเป็นหลานสะใภ้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อจริงนะคะ
น่ารักค่ะ
ชื่อจริงนะคะ
มนชิตาค่ะ
นามสกุลค่ะ
นามสกุลใจชื่นค่ะ
เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ
สุขสิงห์ค่ะ
มาถูกบ้านหรือยังคะคุณน้า
มาถูกแล้วค่ะ
เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวขอขันเงินขันทองส่งให้เถ้าแก่เลยค่ะ เด็กๆ สี่คนเดินขึ้นมาเลยค่ะลูก เด็กๆ สี่คนเดินขึ้นมาเลยค่ะ รับไว้คนละหนึ่งซองค่ะ เทสหนึ่ง
ค่ะ ก็สถานะภรรยา สามีภรรยาพี่พอทราบวันนี้ แต่สถานะแฟนเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วครับ
โอเคไหมคะ
จำวันแรกได้ไหมคะ จำวันแรกได้ไหมคะ
เจ้าบ่าวเขินนะคะ
ทุกวันคือวันแรกครับผม
นี่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวด่านของ่ายๆ กระชับกระชับนิดนึงนะคะ
ไม่บอกภาษาเกาหลีนี่นะ
อ่ะ ภาษาที่หนึ่งเริ่ม
เร็ว
พี่รักน้องนะ
เออ ภาษาที่สอง พลายกระซิบประมาณ 18 คน
หอยนี่ครับ
ภาษาจีนและภาษาที่สาม
บองสลันโอน
เออ ภาษาบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะคะ โอเค รับซองแล้วผ่านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ให้พี่โอมนะคะ เรียกชื่อพี่ฝ้ายให้ดังแล้วก็ให้นานที่สุดค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
รักฝ้ายครับ
ต้องได้ยินแล้วนะคะ จุดนี้นะคะ โอเค ขอบพระคุณค่ะ ด่านต่อไปเลยค่ะ
ก็เพื่อนเจ้าสาวเป็นคนใต้นะคะ อยากให้เจ้าบ่าวบอกรักเจ้าสาวเป็นภาษาใต้หน่อยค่ะ
ภาษาใต้นะคะ ภาษาใต้
ตัวช่วยมาเร็ว
ตัวช่วยมาหน่อยนะคะ ภาษาใต้ค่ะ ตัวช่วยมาหน่อยค่ะ
พูดมา พูดไม่ได้ตายนะ
อ่ะ ตัวช่วยมานิดนึงค่ะ
บอกรักภาษาใต้ครับผม
รักน้องฝ้ายจัง
เออ อ่ะ โอเค เป็นภาษาใต้แบบหลบลิขสิทธิ์นะคะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ด่านต่อไป
ค่ะ ก็อยากจะให้พี่โอมนะคะ ท่องคาถาบูชาเมียให้ฝ้ายฟังหน่อยค่ะ
ขอสักสี่บรรทัดสุดท้ายนะคะ อ่ะเริ่มตั้งแต่บรรทัดท้ายๆได้เลยนะคะ
บรรทัดเดียวแล้วกัน
อ่ะโอเค แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ยอมให้เพราะเดินมาไกลอ่ะ
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
อ่ะโอเคขอบพระคุณค่ะไมโครโฟนต่อมาเลยนะคะ
ก็ตอนนี้พี่โอมก็จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ ฟางขอคำมั่นสัญญาที่ให้กับครอบครัวหนู
ส่งไมค์ให้พี่โอมเลยครับ
พี่ก็ไม่อยากขอสัญญาอะไรนะครับ แต่ว่าพี่ทำทุกวันนี้พี่ว่าพี่ก็ทำดีที่สุดแล้วเพื่อน้อง แล้วก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะดูแลทั้งครอบครัวน้องให้ดีที่สุด
น้องฟางโอเคไหมคะ พี่ฝนโอเคไหมคะ รับซองเลยค่ะ ทีมขันหมาก คอแห้งหรือยังคะไก่
เกือบแล้วค่ะ
ได้น้ำหรือยังคะไก่
ยังเลยจ้า
เดี๋ยวน้องแก๊ปนะคะ เอาน้ำให้พี่ไก่สักนิดนึงนะคะ น้องแก๊ปขาอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โหไก่จะหมดแรงแล้วนะคะ ต้องรีบได้น้ำด่วนๆเลยนะคะ ไก่อยู่ไหนคะเนี่ยอยากเห็นเหลือเกิน เดี๋ยวน้องแก๊ปนะคะ เดี๋ยวนำน้ำให้กับไก่นิดนึงนะคะ
ไก่มาเป็นคู่
เดี๋ยวช่วงนี้โอเค ไก่มาเป็นคู่ขอน้ำมาเป็นคู่
วัน นี้ไก่มาเป็นคู่ขอน้ำเป็นคู่นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอไก่รอสักครู่นะคะ ไก่รอสักครู่นะคะ โอเค
พอไก่ได้น้ำแล้วค่ะขอบคุณนะคะคอเหมือนเดิมกระตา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 
ขอบคุณ เสียงลื่นมากนะคะ โทษต่อผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน พร้อมกับการฝากเนื้อฝากตัวเป็นสมาชิกครอบครัวของอีกฝ่ายค่ะ ส่วนการกั้นประตูนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่จะให้เจ้าบ่าวนั้นได้ซื้อใจนะคะของทางฝ่ายบ้านเจ้าสาว โดยการนำสินสอดทองโดยการนำซอง ทดสอบเช็คเช็คเช็ค ทดสอบ1 2 3ทดสอบ1 2 3ทดสอบ ทดสอบ1 2 3เช็ค1 2 3 4 5เช็ค
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known.